เด็กจิ๋วทำอะไรคะ
แป้งแมวตัดขาดไปแล้วค่ะ
อันนี้มันทำอะไรคะ
คู่นี้เด็กจิ๋วมา ดังตานี่ค่ะเยลลี่เป็ดน้อยของ play more ค่ะนะ อร่อยมากค่ะ อร่อยจัง เอ๊ะเคยรีวิวไปหรือยังคะ
เคยแล้วฮะ
นี่ค่ะท่านผู้ชมเด็กจิ๋วไปเซเว่นนะคะเพิ่งเห็นมา ท่านผู้ชมใครรู้นะคะช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วบอกหน่อยนะคะมันมีมานานยังนะคะ เด็กจิ๋วไปไหนมาทำไมเด็กจิ๋วถึงไม่เคยเห็นคะ
ที่เป็นตัวหมีนะไม่เคยซื้อกินเลยลูก
ใช่ค่ะเคยจะซื้อกินตัวเป็ด กินนกกันเลยดีกว่า ว่าจะอร่อยแค่ไหนคะเอามามามาอุ้ยแกะก่อนเลยอุ้ยน่ารัก นี่มันยืดอะไรอ่ะ คืออันนี้มันยืดแต่อันนั้นมันแบบว่าทอดกันแล้วมันละลายเลยค่ะ
อ๋อนี่เหนียวกว่าเหรอฮะ แล้วอร่อยไหมฮะ รสอะไรคะเด็กจิ๋ว
เป็นรสโค้กค่ะแต่ข้างในเป็นสตรอเบอรี่ค่ะแต่วันนี้เด็กจิ๋วไม่ได้มากินเจ้าหมีน้อยนี่เล่นโชว์นะคะ เด็กจิ๋วเจ้าเยลลี่หมีน้อยนี่มาทำขนมค่ะตั้งแต่นี่ค่ะ อ่ะหมดแล้วค่ะ
เด็กจิ๋วเล่นกินซะเรียบเลยค่ะมีสำรองอีกห่อนึงค่ะ
อ๋อนี่ลองอีกอันหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะทำขนมอะไรคะเด็กจิ๋วคะ
เด็กจิ๋วจะทำขนม เมนูเค้กหมีน้อยผู้กล้าหาญค่ะผู้กล้าหาญวัตถุสุกของเรานะคะสุกกินได้ค่ะ ก็จะมีเยลลี่น้อยนะคะแล้วก็ นี่ค่ะเค้กนะคะเค้ก butter cake สั่งซื้อจากแคมูนช็อปได้เลยนะคะแคมูนช็อปมีขายขนมค่ะ
แคมูนช็อปขายชุดว่ายน้ำค่ะเด็กจิ๋ว
ใช่ค่ะก็สามารถซื้อได้ตามทั่วไปที่ไม่ใช่ร้านแคมูนช็อปนะคะขอเน้นย้ำค่ะซื้อได้โทรไม่เห็นอากาศบัวทัวทัวไม่โทรทั่ว ไอไม่เป็นไรโมไม่โทร ไป
มัวมัวค่ะมัวแล้วค่ะเด็กจิ๋วค่ะ
ทั่วไป กระทงจะกลับแล้วค่ะ ต่อไปเป็นช็อกโกแลต เป็นช็อกโกแลตแล้วเราก็ไปตุ๋นให้มันละลายนะคะนี่ ให้ดูว่าเป็นช็อกโกแลตค่ะ สุดท้ายนะคะน้ำตาลไอซิ่งค่ะนี่คือส่วนผสมของเรานะคะเริ่มทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเด็กจิ๋วจะเอาเค้กใส่จานก่อนนะคะต่อไปก็เอาช็อกโกแลต ราดใส่ขนมปังเลยนะคะไม่ใช่ใส่จานนะคะ ไม่ยอมจะสักที หนึ่งช้อน โอเค ตึ๊ดตึ๊ด อุ้ย แล้วก็แค่เกลี่ยให้มันทั่วนะคะ ไม่ต้องเกลี่ยข้างๆนะคะไม่ต้องเกลี่ยข้างๆเหมือนที่เราทำคัพเค้กนะคะ ต่อไปแค่นี้ค่ะเราก็เอาไอซิ่งโรยลงไปเลย ท่านผู้ชมเป็นยังไงคะเหมือนไหมคะเหมือนหิมะไหมคะ
เมืองแค่เมือง
นี่ค่ะเด็กจิ๋วก็จะมาทำ หมีน้อยผู้กล้าหาญเล่นหิมะค่ะ เล่นหิมะของเอลซ่าค่ะ จุ๊ย พระเอกมาแล้วค่ะ แล้วรู้ไหมคะทำไมมันถึงเป็นผู้กล้าหาญนะคะ
โอ้ไม่รู้ค่ะ
เพราะว่ามันกล้าไปต่อสู้กับเอลซ่าค่ะ
ไม่ใช่แล้วค่ะ
แมวไม่ใช่หรอกค่ะ หมีน้อยผู้กล้าหาญสามตัวจะไปลุยต่อสู้กับเอลซ่า ค่ะ ตัวแรกแบบเดินเดินเดินไปเดินลุยไปเดินลุยไปแล้วก็ไป ยืนอยู่บนนี้ ส่วนตอนนี้ก็เดินลุยไปไม่กลัวอะไรเลยเดินไปเดินไปเดินไป อยู่ตรงนี้ตัวนึงวิ่งไป เดินสะดุดหกล้มปึ้ง มานอนอยู่ข้างหน้าเลยนี่
อ๋อแล้วมันจะสวยไหมคะเด็กจิ๋วคะ
กองทัพหมีมาพบแล้วค่ะบอกเลย อีกตัวนึงก็เดิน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 มาเห็นตัวนี้ นอนอยู่ก็สงสัยก็มากระโดดทับเลยนี่แน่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  ตัวนี้ก็ไป ยืนมุงดูว่า อุ้ยเพิ่งเห็นค่ะเขามีหมายเลข5หมายเลข7อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
คืออะไรคะ
มันคืออะไรคะใครรู้ช่วยบอกเด็กจิ๋วหน่อยค่ะ
ที่ไหนคะ
เนี่ยค่ะที่ตุพุงหมีค่ะ อย่าไปสนเลยค่ะมาแต่งต่อเถอะค่ะ ด้วยตอนนี้นะคะก็กำลังยืนคุยกันอยู่นะคะ ซุบซิบซุบซิบว่าตอนนั้นเป็นอะไร เห็นแบบเห็นตัวเองทำเองแล้วอยากกินค่ะ นี่เนี่ยกระโดดใส่ เอาไปตรงนี้แล้วกันค่ะ เว้ยไม่ดีไม่ดีค่ะ ถือว่าเป็นการบาปกรรมนะคะ
บอกความเลยครับ
ไม่ควรที่เต็มที่เต็มแย่แล้วเอามาเดินข้างล่างก็ได้ไม่เป็นไร ตัวนี้อ้วนมากค่ะตัวเองยิ่งอ้วนก็ไม่ใหญ่ยิ่งอ้วนยิ่งอ้วน อ้วนอาหารหน้าไปทางนี้ด้วยอ่ะ อ้วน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  ชิเสร็จแล้วค่ะเค้กเยลลี่หมีน้อยผู้กล้าหาญของเด็กจิ๋วเด็กจิ๋วเป็นคนแต่งเอง
โอ้เด็กจิ๋ว ป้าไม่ได้บอก ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นเค้กอะไรแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ
เป็นไงเด็กจิ๋วทำสวยไหมล่ะเสร็จแล้วสิ เด็กจิ๋วขอ Happy Birthday น้องๆคนที่เกิดวันนี้นะคะ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you
เฮ้ยเด็กจิ๋ว เฮ้ย โอ้ยไอซิ่งเข้าหน้าปาก
เดซิ่งหมดเลยอ่ะ
หวานไปถึงคอเลยกันเด็กจิ๋ว
หาเลยนะคะ ลาก่อนหมีน้อยผู้กล้าหาญ ลม
มันเข้ากันไหมจิ๋วเค้กกับเยลลี่ฮะ
เข้ากันค่ะ มันมีเลยค่ะ โอ้โหเลย อร่อยมาก แล้วไปกันนะคะท่านผู้ชมอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์